อุ้ยเกือบอดกดอัดไม่ทัน
Leon, I've been able to get some new info that might help.
ลีออน ฉันได้ข่าวใหม่อาจจะเชื่ออาจจะช่วยนายได้ว่า
Fill me in.
มาเลย
Apparently, there's a religious cult group involved.
มันมีกลุ่ม ลัทธิ
They're called the Los Illuminados.
มาเกี่ยวข้อง เกี่ยวกับ
Los Illuminados?
Los Illuminados Los Illuminados
That's a mouthful.
เว้ยพูดยากจังเว้ย
Anyway, I had an unexpected run-in with the big cheese of this village.
ยังไง ก็ตาม ผมได้เจอคนที่ได้
But you're okay, right?
ฉายาว่าอกใหญ่ในหมู่บ้านนายโอเคใช่
Yeah,
ไหม
but he could have killed me, but he let me live.
ใช่ เขาจะฆ่าฉันก็ได้แต่ว่าเขา
And he mentioned something about me carrying the same blood as him.
ปล่อยให้ผมมีชีวิต และพูด ว่า ผมมีเลือดเดียวกันกับมัน
Whatever that means.
ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าหมายความว่า
Carry the same blood.
อะไร มีเลือดเดียวกันเหรอ
Huh. Interesting.
เอ๊ะน่าสนใจฮะ
Anyway, there are more important things than solving riddles right now.
ไง ก็ตาม สิ่งที่ สำคัญมากที่สุดก็คือตอนที่ผมหาเส้นทางไปที่
You're right. Hurry and find that church, Leon.
โบสถ์ได้ แล้ว โอเคตามหา ให้เร็วที่สุด โอเคครับสวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Resident Evil สี่ โอ้ผมผมจะพูดรีเมคตลอดเลยอะไรวะเนี่ย Resident Evil สี่ ใน chapter หนึ่งขีดสามนะครับผมจัดไปกลับไปคงไม่มีอะไรหรอกครับ โอ้มึงยังไม่ไปอีกเหรอยิงหัวแม่งเลย ถึงแม้จะเป็นแค่ในรูปภาพก็เถอะ อ้า อย่าเหยียบผม เออ อืมใครวะ โอ้โหสองสองสองรูเต็มๆเลยนะฮะเนี่ยจังหวะนี้สองนัดนะฮะ วิ่งไปแล้วจังหวะนี้เอ้ยไม่โดนครับผม เต็มๆเลยเว้ย หมายถึงสองนัดเต็มๆหลังนะครับ เอ้ผู้หญิงในชุดแดงคุ้นๆนะ แต่ว่ามันออกเป็นมันในภาคนี้มันออกเป็นคล้ายๆกับ ออกชมพูนิดนึงอ่ะ ไม่ได้แดงจ๋าอะไรขนาดนั้นเหมือนในภาคสองรีเมคนะครับ อุ้ยเกือบไม่ทัน อย่าอย่าไม่เอาไม่เอา เนี่ยมันเป็นบั๊กหรืออะไรไม่รู้นะแต่ว่า ต่อให้มันหัวขาดแล้วมันก็บางทีมันก็จะยังเดินได้อยู่นะครับโคตรน่ากลัว โอ้ยระเบิดสีแดงไม่ใช้นะไม่ใช้ ไอ้จังหวะเมื่อกี้เป็น Quick Attack อีก อันหนึ่งที่ ผมยังไม่เคยพลาดนะแต่ หรือว่าเคยพลาดรอบหนึ่งวะตอนที่เล่นเองจำไม่ได้ละ แต่ค่อนข้างที่จะต้องระวังพอสมควรเลยฮะ จะเมินก็ได้นะเพราะมันไม่ได้ขวางทางเราแต่ว่านั่นแหละ ดูบอกว่าพวกเขาจะใช้ เอ่อส้วมด้วยนะอืมแสดงว่าอย่างน้อยคนพวกนี้ก็ยังทำตัวปกติอยู่ อย่างน้อยนะ โอเคไปต่อเลยครับผมเราจะพยายามไม่เสียเวลากับ อะไรมากมายนะครับผมจังหวะนี้อ่าเราเห็นพี่เลื่อยนะครับผม เรามี sniper ไว้ทำไมครับผม ยิงแม่ง วู้ฮู อุ้ย บางทีมันก็ฟันไม่โดนนะครับ เอออัดหัวไป เอารูบี้มาขายได้ราคาดี เออ <laughs> ยิงตอนที่มันพูดไม่เสร็จนี่เป็นอะไรที่มีความสุข นี่แน่ นี่สมุนไพรสีแดง พอดีเลย เอาไม่ drop อะไรด้วย ข้างบนนี้ มีกระสุนปืนกลนะครับแต่ว่าเราไม่ใช้นะครับผม ผมจะใช้ระเบิดดีไหม เปลืองว่ะ แมะแมะ โอ้โหนึกว่าจะ headshot ครบ เสียดาย ไม่เป็นไรครับ มันตายก็พอละ อืมปลดล็อกครับผมแล้วเราก็กลับมาที่เดิมนะครับผมจังหวะนี้ เหมือนเดิมครับผม ฆ่ามันให้หมด โอ้ย ยิงไม่โดนเคยไม่เคยโดนบ้าเลย อืม เฮ้ยมันมีซ่อนว่ะ เอาเอานั่นมันไก่นี่ว่ะ เอ้ยนายซ่อนไม่เนียนเลยอ่ะ นี่ครับอย่างที่บอกว่าเราจะได้กลับมานะครับก็ได้กลับมาจริงๆนะทางนี้ ตรงนั้นไม่ต้องใช้สไนก็ได้มั้ง นี่ก็พอ ต่อให้ยิงโดนหัวมันก็ร่วงลงมาตายอยู่ดีนะครับ เอ๊ะเหมือนได้ยินใครมาพยายามจะพังประตูนะ อ้าวไม่ใช่ประตูนี้ฮะ แล้วมันประตูไหน สวัสดีครับ เออ ตาย หรือข้างบนมีเงินข้างบนมีเงิน เอาหน้าเงินครับเราต้อง <laughs> รีบขึ้นไปเอาแม้มันจะเป็นไม่กี่บาทก็ตามแต่ก็มีคุณค่านะครับ หนึ่งพันโอ้ก็ก็โอเคนะ แต่ถ้าพันห้าพี่ว่าไงอ๋อ เออ ของเดิมๆคือยังไงเดีย ของไหนที่ไม่ได้เก็บก็มาเก็บตรงนี้ก็ได้นะครับอ่ะมีระเบิดแฟลช เก็บดีไหมวะ ระเบิดแฟลชเลยนะ อืม วันนี้ผมต้องทิ้งอะไรไปหรือเปล่าเนี่ย เนี่ยทิ้งอันนี้เลยเก็บระเบิดแฟลชไปก็ดีนะครับ อย่างนั้นก็คิดซะว่ามันเป็นระเบิดนะครับแถมเรายังมีกระสุน ปืนสไนตั้ง กี่นัดอะ สี่สิบกว่านัด โอเคต้องใช้กุญแจนะครับเปิดเข้าไป กระสุนอีกแล้ว อืมเสียงเซฟในตำนานนะครับผม มีกระสุนปืนกลอยู่นะครับยิงนี้ลงมานะครับผมรอให้ไฟมันมอดนิดนึงนะครับแล้วก็ค่อยไปหยิบสไปเนอร์นะครับเพชรเอามาขายนะครับผมจังหวะนี้ เอาไว้เราเข้าชัต chapter สองนะครับผมผมถึงจะเริ่มขายของนะครับ ให้คุณผู้ชมได้ดูกันไปเลยว่ามันจะได้กี่บาท โอเค ยิงแล้วก็จะมีแสงส่องประกายนะครับ อ่าอันนี้ไม่ใช่เพชรธรรมดา มันคือ เพชรที่ขายได้ราคาดีครับอืมตอนแรกว่าจะเล่นคำผวนแต่ว่าไม่เอาอะ <laughs>
Got something that might interest you.
เอ้ยมีของน่าสนใจมาขายอินุม เหมือนเดิมเลย
Got a selection.
ถ้าเราเล่นจบหลายหลายรอบแล้วมันจะไม่มีอะไรอัปเดตแล้วนะครับ
Welcome.
อ่ะถ้ากดอีกครั้งก็ welcome ในตำนาน
What are you buying?
ขายเอ้ยซื้ออะไรก็ไม่มีอะไรต้องซื้อนะครับ
Come back anytime.
เว้นที่ไว้เก็บยาบ้างนะครับ <laughs> กลับบ้านได้ทุกเมื่อ โอเคตรงนี้จะมีรังนกอยู่ นี่ไง ระเบิดสำคัญอยู่นะแต่ว่าของเต็มละเราจะไม่เก็บแล้วกัน ตรงนั้นถ้าให้เดาน่าจะมีกระสุนสไน ไม่ต้องเดานี่หว่าอุ้ยผมเผลอข้ามขออภัยฮะอุ้ยดีนะเมื่อกี้มันไม่มันไม่ได้มีฉาก cutscene เลยมากมายมันก็แค่ฉากที่ว่าอ๋อตรงนี้คือโบสถ์นะ คุณก็น่าจะเห็นชัดกันอยู่นะ อุ้ยมืออย่าสั่นสิลีออน โอเค เราจะไม่รอให้เขาออกมานะครับเสียเวลา เนี่ยอีกามันตัวละสองสองร้อยเองแต่บางตัวก็พันหนึ่งนะ อุ้ย นี่แน่ ว่าไม่มีเงินเลยฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งครับที่มีเพชรสีฟ้านะครับ ยิงไปเลยอันนี้อันที่แปด นี่อันที่เก้า ถ้าใครกลัวยิงไม่โดนเพราะว่ามือลีออนสั่นนะครับก็ เข้าไปใกล้ๆแล้วค่อยยิงก็ได้นะครับ ถ้าทำแบบนั้นผมว่ามันจะเป็นการประหยัดกระสุนมากกว่า ถ้าเรายิงไม่โดนหลายๆนัดมันค่อนข้างที่จะสิ้นเปลืองนะครับ จุดแล้วก็ค่อยยิง มันจะได้ระเบิดอ้าวไอตัวที่อยู่ตรงนั้นไม่โดนกับเขาไปด้วยครับยิงไปเพิ่ม อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งนะครับ ข้างบนนี้ก็มีรังนะครับแต่ว่า ก็เป็นระเบิดเพลิงนะครับซึ่งเราไปใช้คุณจะเห็นระฆังตรงนั้นนะครับ ยิงได้นะครับแล้วก็จะมีตัวโผล่มาข้างหลังหรือเปล่าวะ เฮ้ยจริงด้วย แล้วคือแบบไม่มีเพลง เพิ่งมีเพลงเมื่อกี้นี้ นี่แหละ ถ้าเราไม่ยิงระฆังมันก็ไม่โผล่มานะครับเนี่ย เออเว้ย อันนั้น เอ้า กระสุนนี่หว่า โอ้โห นึกว่าเงิน โอเค ถือว่าเป็นเกร็ดเล็กๆนะครับ ถ้าเรายิงระฆังแล้วจะมี monster อีกสามตัวโผล่มานะครับ ผมเรียก monster เลยแล้วกัน นี่ไงถือระเบิดอะ drop เงินไหมอ่า ดีนะหันหลังก็กลับมาก่อน เงยหน้าขึ้นไปข้างบนครับ ยิง ไม่โดนแฮะ ปาบ โอเค ขาดอีกสามอันก็จะครบละ อันนี้เป็น puzzle นะครับ ซึ่ง ทำตามผมเลยครับผม กดไปที่เลขสาม สามครั้งนะครับ แล้วก็กดไปที่เลขสี่ สามครั้ง โอเค แล้วก็กดไปที่เลขสาม อีกอีกครั้งหนึ่ง เราก็จะได้เพชรมานะครับ เป็นเพชรที่เอาไว้สำหรับ มาผสมกับนี่แหละ เขาเรียกว่าอะไรวะถ้วยชาเหรอ หรือว่าอะไรก็ไม่รู้ ไปต่อนะครับ ไปต่อ ไปก่อนไปต่อเรามาสำรวจ cutscene ตรงนี้นิดนึงนะครับ มันเปิดไม่ได้อะ มันมีรูใหญ่ๆอยู่ตรงกลาง บางทีอาจจะหาอะไรมาใส่ได้ ติดต่อเลยครับ
Hunnigan, it's Leon.
ฮาริกาดิลีออนอีกนะประตูล็อกผมเข้าไปไม่ได้
The door's locked. I can't get in.
Didn't they teach you how to pick locks at the academy?
เอ้าเขาไม่ได้สอนให้คุณพลิก ล็อกเหรอ
There's some sort of indentation, like something might fit inside.
คือมันไม่ใช่ แบบนั้นไง
Well, there's no use standing around.
งั้น ยืนเฉยๆคงไม่มี
Leon, you have to find some way or something to get inside.
ประโยชน์ ต้องหาทางหรือหาบางอย่าง อะไรก็ได้ที่สามารถเข้าไปข้างในได้นะครับ มีประโยชน์มากเลย <laughs> แต่ถ้าเราไม่ไปกด cutscene ตรงนั้นก็ก็จะมี cutscene เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ระหว่างที่เรากำลังจะเดินต่อไป เหมือนบังคับให้มี กระโดดมา เออตกลงไป ตรงนั้นก็มีอีกตัวแต่ว่า อย่าอย่าเสียเวลาใช้ปืนเล็งเลยฮะ ไปยิงมันใกล้ๆดีกว่า โอเค เมื่อกี้อันที่สิบสาม อันที่สิบสี่ กระโดดมาตรงนี้และหันหลัง ก้มลงก็จะเจออันที่สิบห้านะครับ ตรงนี้ระวังนะครับ อ่า ในกล่องเริ่มจะมีงูแล้ว ต้องระวังด้วยนะครับ ใครที่ใช้มีดเป็นประจำนี่ก็ระวังด้วย โอ้ยอันนี้ข้อมูลอะไรเนี่ยไม่อ่านนะครับผม เสียเวลา ที่จริงอ่านไม่ออกอะ <laughs> ก็เลยไม่อ่าน ถ้าจะให้แปลจริงมันก็แปลได้นะ แต่ว่า คือผมไม่ได้แปลเก่งขนาดนั้นไง มันใช้เวลานะครับ เผลอๆแปลไม่ถูกด้วย ฉะนั้นไม่เอาดีกว่า ปืน sniper สองนัดไม่ไม่เป็นไร โอเค เดี๋ยวมาตรงนี้ครับ หยิบหยิบระเบิดแฟลชขึ้นมาเลยครับ เพราะว่าจะมีตัวทำเงินทำทองอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ตัวเงินตัวทองนะ ปาไปครับ โอเคครับ ตายกันเป็นเรือเลยฮะ เงินทั้งนั้นเลยครับ เหมือนจะเยอะนะ แต่ว่าก็สามร้อยสี่ร้อยแถมได้ระเบิดแฟลชคืนด้วย ก็เรียกได้ว่าคุ้มอยู่นะ เอามารวมๆกันก็ได้หลายพันอยู่ โอเค มีกล่องตรงนี้ อ้า มีเงิน ผมก็เล่นแบบสะสมเงินไปเรื่อยๆนะ โอเค กระสุนไม่เก็บ ไม่เก็บ จะเก็บเพชรอ่ะ โอเค เล็งยากนิดนึง ตรงนี้ไม่มีอะไร อืม อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรกระพริบกระพริบอยู่ตรงนั้นด้วย เก็บมาเลย อ่า เป็นสไปเนอลนะครับ มาสำรวจตรงนี้หน่อย ดูเหมือนว่าประตูจะถูกปิด ถูกล็อกอย่างแน่นหนา เดี๋ยวนะ เหมือนได้ยินเสียงอะไรบางอย่างคำรามอยู่ข้างใน ระวังไว้ครับ เรากลับมาอีกทีก็เดี๋ยวมีเรื่องแน่นอนครับ บอกเลยว่า เดี๋ยวไปที่ไหนมีเรื่องที่นั่นนะครับ ทำไงได้เราก็มาทำภารกิจนะ จะไปต่อก็ได้ครับ แต่ว่าเดี๋ยวลงมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันหน่อยแล้วกันนะครับ ว่าตรงนี้มีอะไรนะครับ อ่ะ มีกระสุนอยู่ตรงนี้สิบนัด อ่ะ เห็นไฟแบบนี้ก็การันตีได้เลยครับว่ามีพ่อค้านะครับ โอเค ถือว่ามาเก็บเงินด้วย อ่ะ
Gotta select.
เดี๋ยวผมจะบอกครับว่าปืนไหนที่
What are you buying?
มันอยู่ในข่ายที่ว่าต้องยิงเพชรให้ครบสิบนัดนะครับ เอ้ย สิบ สิบอันถึงจะได้นะครับ ปืน Punisher นะครับ ที่มีราคาศูนย์บาท เนื่องจากว่าเราเนี่ย เราไปทำภารกิจครบแล้วนะครับ ที่จริงมันก็มีแบบซื้อนะ แต่ว่าแบบซื้อเนี่ย Fire Power จะต่ำกว่านะครับ แต่ผมไม่รู้นะว่าคือปกติผมไม่ค่อยได้ใช้ Punisher ไง ปกติใช้ handgun แล้วก็พอไปถึง chapter หน้าๆค่อยไปซื้อปืน ปืนพกอันอื่นนะครับที่ดีกว่า แต่ว่าใครจะใช้ Punisher ก็ใช้ไปนะครับ เพราะว่าผมก็คิดว่ามันมีดีคนละแบบแหละ ยิ่งถ้าเราอัปเกรดสูงขึ้นนะครับ จนถึงขั้นสูงสุดแล้วมันจะมันจะปลดล็อก skill พิเศษสำหรับปืนนั้นด้วยนะครับ มาอีกแล้วครับผมจังหวะนี้วิ่งหนีหินในตำนาน กด X รัวๆเหมือนเดิมนะครับผม แต่รอบนี้มันจะเป็นเมาส์ซ้ายเมาส์ขวาอีกหรือไม่ เป็น เอ็กซ์ ซี นะครับผม มันเปลี่ยนไปนะฮะ ฉะนั้นก็ระวังด้วย คืออย่าอย่าเอามือซ้ายกับมือขวาออกออกจากกันนะครับ ผมหมายถึงอย่าออกจากแป้นพิมพ์กับเมาส์ ค่อนข้างสำคัญพอสมควร โอเค ตรงนี้เป็นเต็มไปด้วยกับระเบิดนะครับ แต่ว่าไม่จำเป็นต้องเป็นห่วงนะครับเรื่องนั้น เพราะว่ามันตั้งไว้ทนโทษขนาดนี้ ถ้าไม่เห็นผมว่าคุณผู้ชมต้องต้องพิจารณาตัวเองใหม่ละ ไม่ก็ลองใส่แว่นนะครับเผื่อจะเห็นชัดขึ้น เออ ใครจะปาใครจะปาอะไรมาหรือเปล่าวะเมื่อกี้นี้ ผมไม่มีนะ อุ้ยปาจริงด้วยชิบหาย เกือบโดน มีงูครับมีงู เออ แต่ผมยังไม่เคยเห็นงูโจมตีในน้ำนะ เอ้า อะไรของคุณเนี่ยฮะวิ่งไปโชว์ระเบิดเฉย ก็ดีครับก็ดีเคลียร์ให้เคลียร์ทางให้เรานะครับ ถามว่าทำไมมันยังมีเสียงอยู่นะครับเนื่องจากว่านี่มีคนตามหลังมานะครับ อืมยิงเรียงตัวเลย แล้วก็จะมีมาอีกชุดหนึ่งนะครับ เราจะใช้ระเบิดก็ได้นะ อ่ะเราเข้ามาใกล้ๆก่อนแล้วกัน อุ้ยมันใช้เวลาพอสมควร โอ้โห อ้าว อะไรวะ โหแต่เมื่อกี้ที่จังหวะนรกนิดหนึ่งนะเนี่ยเพราะว่า เฮ้ยมีตัวหนึ่งก็พยายามจะวิ่งมาเข้าเข้าใกล้ อีกตัวหนึ่งก็พยายามจะปามา เลือกไม่ถูกเลยว่าจะยิงใครก่อน ถ้ามันเข้ามาใกล้เรามากๆมันก็จะ มาตะครุบเรานะครับ ร้องอะไรเรา อ่ะมีก็โผล่มาครับ มาตรงนี้นิดนึงครับเพราะว่ามันมีสมบัตินะครับ โอเค ได้ไปนะครับ ป่าอะไรแล้วป่าอะไรแล้ว เออ เออใช่พอดีเลยพอดี ใช้ทันทีนะครับ ยิงงูแล้วได้ไข่นะครับ สุดยอด เพิ่มเลือดไปด้วย รออะไรแล้ว สงสัยมองไม่เห็น อ้าวมีตัวข้างในด้วยฮะ อ้าวเฮ้ยโผล่มาโผล่มา อ้าวสวัสดีพี่มาอีกแล้วเหรอ ไม่ drop อะไรด้วย นี่ตายเถอะไปต่อดีกว่าครับ ผมเล่นจบ chapter หนึ่งแล้วก็พักดีกว่านะครับ เพราะผมเล่นติดต่อกันเลยนะ โอเคตรงนี้ไม่จำเป็นต้องเดินมาก็ได้นะแต่ว่าเดินมาเพื่อให้เห็น cutscene นะครับ จังหวะนี้เลออนก็ ส่องอีกแล้วนะครับแต่ไม่ได้ส่องผู้หญิงนะครับส่องหา เอ๊ะ นั่นมันตำรวจที่มาด้วยกับเรา อ้าวเอาไปโยนทิ้งน้ำเฉย บ้าเอ้ย
Vámonos. Ok, ándale.
เอ๊ะแล้วทำไมเอามาทิ้งตรงนี้นะครับผม หรือว่าไม่มีที่ทิ้งแล้วก็เลยเอามาทิ้งตรงนี้เฉย โพลิเซีย เอ๊ะ เหมือนกับว่า มีตัวอะไรโผล่มาใต้น้ำนะจังหวะนี้ เขมือบไปต่อหน้าต่อตา ลีออนก็ สีหน้าก็ไม่สู้ดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่า เหมือนกับว่าไม่ได้กลัวนะเหมือนกับว่าอืมงานหนักอีกแล้วกู <laughs> สีหน้าน่าจะประมาณนั้นมากกว่า อ่ะมีรังนกครับยิงไปก็เป็นสมบัติอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ตรงนี้ไม่ใช่งูนะครับแต่เป็นของนะครับเป็นของดีเลยล่ะ เก็บไว้ ที่จริงผมไม่จำเป็นต้องเอาผสมกันทั้งหมดก็ได้แต่ว่าพอผสมกันแล้วมันชื่นใจนะครับ ข้างหน้านี่ก็มีสมุนไพรนะครับแล้วก็กระสุนปืนอ้าวไม่ใช่นี่หว่าเงิน ตรงนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าคุณ ไปยืนอยู่ตรงริมแม่น้ำนะครับแล้วก็ยิงยิงใส่น้ำยิงเล่นๆนะฮะยิงไปหลายๆนัดนะครับแล้วคุณจะเจอฉากที่ สยองขวัญพอสมควรครับ <laughs> แต่ที่จริงผมจะไม่เตือนนะครับเนื่องจากว่ามันมันก็เป็นหนึ่งใน achievement นะครับ ที่ผมก็ลองผมก็ต้องทำอ่ะอืม สุดท้ายผมก็ต้องทำอยู่ดี แม้จะรู้มันจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรสีสันสีสัน แต่ภาคนี้ฉากตายของตัวละครก็โหดอยู่นะ แต่ก็ไม่ได้มากเท่าไหร่ อืม ดูท่าไปดีแล้วว้า ดีนะไม่เขมือบไปทั้งเรือ เอาละครับผมจังหวะนี้ จะเรียกว่าเป็นความซวยหรือไม่นะครับผม เกี่ยวหางมันไปด้วยเลยโคตรพอดีพอดีจังหวะนี้ครับผม ในฉาก cutscene เหมือนจะตัวใหญ่นะครับพอมันมาเล่นฉากนี้เอาชิบหายแล้วตัวก็เท่านี้ดีกว่าแต่ไม่เป็นไรครับผม โอ้โหเล็งยากนิดนึงครับจังหวะนี้มันจะเขมือบอีกแล้ว ฉมวกไม่จำกัดนะครับต้องแต่ว่าคุณต้องระวังนะครับมันจะวิ่งเข้าโคนโคนไม้นะครับ เพื่อให้เราเสียหลักแล้วก็ ตกน้ำไปนะครับ อ้าวอ้าวเฮ้ยจังหวะนี้ เฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ โอ้ยวิ่งเข้าหาอีกแล้ววิ่งเข้าหาอีกแล้วไม่อุ้ยโอเคมันวิ่งออกนิดนึง ผมไม่รู้ว่าถ้าใช้จอยเนี่ยมันจะง่ายกว่าหรือเปล่านะในฉากนี้ แต่ผม บอกได้เลยครับว่าเล่นกี่ทีก็ไม่เคยง่ายนะครับ อ้าวทางนี้ถูกเหรออ้าว เอ้ยโดน โดนทีนึงมันก็พอแล้วครับในในช็อตนั้น เอ้ยขออีกทีนึงก่อนขึ้นมาเขมือบ อ้าวไม่ได้วิ่งหาโคนไม้ไว้เอ้ยแต่มันมีการเลี้ยวขวานะครับนิดนึง จมอีกแล้ว ยัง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  มันแค่หลอกนะมันแค่หลอก ฉลาดนี่ว่าอ้าวเฮ้ยชิบหายแล้วมันไปอีกแล้ว อะไรกันนักหนาเนี่ยอยู่เฉยๆแล้วหรือไม่อย่างไรอยู่เฉยๆมันก็จะง่ายไปนะครับ ทางไหน อ้าวถูกทางอีกแล้วจังหวะนี้ จิ้ม จิ้ม เอ้ย พยายามจะเกยตื้นหรือไงเนี่ยโอ้ย ความซวยของลีออนยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับผม เหมือนเดิมครับผมในฉาก cutscene ก็ไม่เว้นนะครับ Quick Time Event ต้องมาแล้วจังหวะนี้กด X รัวๆนะครับผมรัวที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับเนื่องจากว่ามันไม่บอกนะครับว่ากด รัวเท่าไหร่ถึงจะรอดนะครับ บางทีถ้าเกิดว่าเราแบบใจเย็นมากไปก็ก็ซวยได้นะฮะก็ตายได้เหมือนกัน มันไม่เหมือนกับพวก The Walking Dead ไงที่เวลากด Quick Time Event แล้วมันจะ บอกเกรดนะครับว่ากดเท่าไหร่มันถึงจะผ่านนะครับ แต่แต่กับ Game นี้นี่คือคุณต้องรัวที่สุดเท่าที่จะรัวได้ ไม่งั้นก็จบไม่สวยนะครับ โอ้ โอ้ย สำลักออกมาเป็นเลือดนะครับ แล้วก็สลบไปนะครับเกิดอะไรขึ้นกับลีออนติดตามได้ใน chapter หน้าครับสวัสดีสำหรับวันนี้ จบไปเพียงเท่านี้ครับเอ้าเฮ้ย chapter สองก็ chapter ต่อไปแล้วนี่หว่า <laughs> อะไรวะเนี่ยโอเคครับจบไปเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับ